สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมสอนซ่อมเสริม
ของโรงเรียนวัดถ้ำรงค์ผานผดุงค่ะ
คำแรกคำว่า คำที่สองคำว่า อ่านก่อนลูก คำที่สามคำว่า
ประกอบ
อืม
ปกครอง
ปกครอง
ปกครอง ปรากฏ
โอเค รอเรือด้วยค่ะ
กระดาษ
ดี
ความคิด
อ่ะขั้นที่สองนะคะกลางวงเวียนให้มีความกว้างเท่ากับที่เราขีดเส้นไปเมื่อกี้ค่ะเจ็ดเซน อ่ะ วงเวียนเหมือนเดิมความกว้างเท่าเดิม อันนี้ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้
จากกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้น ผู้ปกครองมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
กิจกรรมซ่อมเสริมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น ถือว่าดีค่ะ เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้เด็กได้ทำและทำให้เด็กได้มีความรู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
หลังจากที่นักเรียน ได้เรียนซ่อมเสริมทำให้พัฒนาการการอ่านการคิดคำนวณดีขึ้นขอบคุณค่ะ
ผมว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ ในการเรียนสอนเสริมเนี่ยครับ จะทำให้เด็กอ่านออกเขียนได้ครับ เยี่ยมมากเลยครับ
ขอขอบคุณความคิดเห็นของผู้ปกครองทุกท่าน โรงเรียนวัดถ้ำรงค์ผานผดุง สวัสดีค่ะ